สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องอีสานพาค่านเพจท่านตะวันบ้านหน้าและเพจจำหน่ายหญ้าซิกแนลเลื้อยนะครับเพื่อ เลี้ยงสัตว์นะครับโคกระบือนะครับสำหรับพันต่อพอดีลูกค้ามื้อนี้มีลูกค้ามา อ่าเอานะครับซึ่งหลายกิโลอยู่ซึ่งช่วงเช้าเอาไปแล้วนะครับต่อไปสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการตัดนะครับ เชิญครับ ครับการมาถึงแปลงที่เขาจะตัดให้ลูกค้านะครับซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่พร้อมที่ ที่เอาไปทำพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อนะครับ ซึ่งเขาเบิ่งจากตรงไหนครับพี่น้องเขาเบิ่งจาก ลำต้นนะครับลำต้นของเขาครับอ่าไข่แค่จะออกสีน้ำตาลนะครับผมผมมันสีเขียวบันไดนะครับ อ่ามีใบสีน้ำตาลแล้วครับลำต้น ลำป่องเป็นป่องๆของเขานะครับซึ่งเขาสังเกตง่ายๆครับจะมีรากอยู่ตรงป่องนะครับ ตรงคอของมันนะครับ ตรงนี้นะครับก็พร้อมที่จะตัดแล้วนะครับพร้อมที่ขยายพันธุ์ต่อแล้วนะครับมาเบิ่งวิธีการตัดครับพี่น้องครับ ครับนี่คือวิธีการตัดนะครับ สำหรับวิธีการตัดนะครับตัดก็บ่ให้ลงลึกถึงถึงดินนะครับเพราะว่ามันจะไปถือหัวของเขานะครับ อ่าไปถือเงาถือหยังมันจะเฮ็ดให้หญ้าเขาตายนะครับ พี่น้องตัดขึ้นมาห่างขึ้นมาจาก จากจากพื้นประมาณสองข้อมือนะครับหรือว่าประมาณห้าเซนติเมตรนะครับในส่วนตรงนี้นะครับจะเฮ็ดให้หญ้าเขาแตกยอดออกมาใหม่นะครับแล้วก็หดน้ำใส่ปุ๋ยอีกคือเก่านะครับ จุดนี้ก็ที่ได้ประมาณ เอาอีกประมาณสามสิบกิโลนะครับให้พี่ให้น้องนะครับ สำหรับแปลงนี้ก็คิดว่าจะได้อีกหลายหลายกิโลอยู่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับก็ก็เชิญได้นะครับที่เพจทางตะวันมาหน้าของเฮานะครับ ครับพี่น้องครับมาหนึ่งหันเสียงมันดังนะครับก็เลยสิพามาพี่น้องมาเบิ่งแปลงที่เฮาตัดไปแล้วมื้อเช้านะครับซึ่งมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับมองไปไกลๆจะจะเห็นติดต่อต่อหญ้าที่เก่านะครับเอ่อ บ่ให้เห็นดินนะครับซึ่งขันเฮาตัดลงไปลึกกว่านี้นะครับมันจะเฮ็ดให้ กอหญ้าเฮาซ้ำนะครับ กอหญ้าเฮาซ้ำการแตกยอดแตกหยังกะทิซ่านะครับเบิ่งสิประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับนี่ครับ ให้มันเหลือไว้ประมาณนี้ครับ ตอของเขานะครับตอของเขาให้เหลือขึ้นมาประมาณนี้นะครับประมาณ หนึ่งถึงสองข้อมือนะครับ หลังจากเขาตัดเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็ หว่านปุ๋ยรดน้ำนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ตัดแล้วจะให้ลูกค้านะครับ นะครับส่วนนี้เป็นส่วนที่ตัดแล้วที่เขาจะให้ลูกค้านะครับ ซึ่งเขาสั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่ไปทำพันธุ์ต่อนะครับ จังใดนะครับเดี๋ยวนี้ทางสวนเหลืออยู่แปลงหนึ่งนะครับพร้อมที่จะให้ไปทำพันธุ์ต่อนะครับถ้าพี่น้องจากได้ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับทางเพจท่านตะวันมันนาหรือว่าเพจ จำหน่ายยาซิกเดียวเลี้ยงสัตว์นะครับ ติดต่อเขามาได้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็คงจะจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ซะก่อนเพราะว่าจะได้ไปเฮ็ดเวียกต่อเอาหญ้าขึ้นให้เพิ่นเดี๋ยวลูกค้าจะมารับนะครับจังใดก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับเพราะว่าสิเป็นอ่า YouTube นะครับช่องอีสานพาค่านนะครับหรือว่าติดตามทางเพจท่านตะวันบรรณาของเฮาเพจจำหน่ายหญ้า เลี้ยงสัตว์ของเฮานะครับขอบคุณหลายๆนะครับก่อนจบคลิปก็ อยากกราบ ให้พี่น้องนะครับช่วยติดตาม กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องของเฮาแน่ทางเพจเฮาแน่สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ